สวัสดีครับ มาตรา หกสิบเจ็ด วรรคหนึ่ง ในกรณีที่นายจ้างเลิกจ้างโดยมิใช่กรณีตามมาตรา หนึ่งหนึ่งเก้า ให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างสำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปีในปีที่เลิกจ้าง ตามส่วนของวันหยุดพักผ่อนประจำปีที่ลูกจ้างมีสิทธิได้ตามมาตรา สามสิบ วรรคสอง ในกรณีที่ลูกจ้างเป็นฝ่ายบอกเลิกสัญญา หรือนายจ้างเลิกจ้าง ไม่ว่าการเลิกจ้างนั้นจะเป็นไปตามกรณีตามมาตรา หนึ่งหนึ่งเก้า หรือไม่ก็ตาม ให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างสำหรับวันหยุดพักผ่อนสะสมประจำปีที่ลูกจ้างพึงมีสิทธิได้รับตามมาตรา สามสิบ นั้นด้วย